ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ได้ทำการเปิดรับสมัครลูกจ้างเหมาบริการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หลายสาขาวิชา เงินเดือน 17,000 บาท ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ ปฏิบัติงานฝ่ายการคลัง จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 17,000 บาท หน้าที่รับผิดชอบ ศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตอบข้อหารือและให้ข้อมูลแก่บุคคลที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานสารบรรณ เช่น ร่างโต้ตอบหนังสือ จัดพิมพ์หนังสือราชการ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง คัดแยกประเภทและจัดเก็บหนังสือภายในและภายนอก ลงทะเบียนหนังสือรับส่ง ด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ จัดเตรียมกลั่นกรองเรื่อง เตรียมเอกสารสำหรับการประชุม และการจัดทำรายงานการประชุม รวมทั้งติดตามการปฏิบัติงานตามมติที่ประชุม หรือการปฏิบัติตามคำสั่งของคณะบริหารงานของหน่วยงาน ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี ในสาขาวิชาบัญชี สาขาการเงิน หรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง อายุไม่เกิน 35 ปี ณ วันที่ยื่นใบสมัคร กรณีเป็นเพศชาย จะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารหรือพ้นการเกณฑ์ทหารแล้ว หรือมีเอกสารหลักฐานแสดงว่าไม่ต้องรับราชการทหาร มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมพื้นฐานที่ต้องใช้ภายในสำนักงาน โดยเฉพาะ Microsoft Office เช่น Word Excel และ PowerPoint มีความรับผิดชอบสูง มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงาน รวมถึงสามารถปฏิบัติงานล่วงเวลาได้ มีทักษะในการสื่อสารและประสานงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เอกสารประกอบการสมัครงาน 1. รูปถ่าย 1 นิ้วจำนวน 2 รูป 2. สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง 3. สำเนาบัตรประชาชน พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง 4. สำเนาใบรายงานผลการศึกษา พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง 5. สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี 6. หนังสือรับรองการทำงานถ้ามี 7. สำเนาเอกสารคะแนนการทดสอบภาษาอังกฤษ หรือการอบรมต่างๆ ถ้ามี วิธีการสมัครสามารถสมัครได้ 3 ช่องทาง 1. ยื่นใบสมัครด้วยตนเอง 2. สมัครผ่านทางไปรษณีย์ 3. สมัครผ่านทางอีเมล ทั้ง 3 ช่องทางสามารถสมัครได้ตามข้อมูลที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ.
2566 หรือสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม โทรศัพท์ 021995403 ฝ่ายการคลังในวันและเวลาทำการ และสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ